ครั้งแรกบนเวทีสุนทราภรณ์ The Musical กับความลึกลับที่ชวนสัมผัส ขอชวนคุณติดตามเรื่องราวแห่งความรักที่ต้องพลัดพรากกับละครเพลงลื่นอารมณ์ผสมวิญญาณรักใน ขอพบในฝันสุนทราภรณ์ The Musical
ฉันชื่นใจเมื่อได้เห็น หัวใจเต้นเพราะได้เห็นดวงหน้า เฝ้าแต่มองมิคลายสายตา ชื่นนักหนาชัดพาสุขหรือไทย ฉันมองเป็นนักหนา เห็นเธอเต็มตาแล้วก็พาเพลินได้ เปรียบดังยา รักษาดวงใจชุบอารมณ์ให้ สดใสชื่นชีวัน มองขอมองให้ชื่นใจ เดี๋ยวเธอจะจากไปเหมือนใจจะขาดกัน ต้องโศกสัน เพ้อรำพัน เห็นเพียงหน้ากันไม่พอฉันสุขใจ แม้จากไปใจคงเหงา ฉันคงจะเศร้าทุกข์จะเผาสวงไม่ อกจะตรมทุกทมสวงในขวัญเอ่ยเมื่อไร จะได้เจอกัน
ขวัญจากไปใจก็หายฉันแสนเสียดายคิดไม่ไหวใจสั่น อยากจะเจอเห็นเธอทุกๆวัน ถ้ากับฉันยังไม่ทันจะพูดจา
แม้ ตื่นไม่ได้เจอขวัญ ขอให้ฉันพบในฝันดีกว่า จะได้พร่ำน้ำคำนำพาฝันคงเพลินกว่า อาจหาสุขด้วยกัน เพียงเห็นกันไม่ชื่นเชยนิจาโอ้อกเอ๋ยไม่เคยสัมผัส น แต่ในฝัน สองเรานั้น เนื้อตัวอาจถูกกันเสพสวรรค์ยังยืน ขอให้เจอเธอในฝัน เพราะว่าที่นั่นฝันร่วมกันคงชื่น อยากจะฝัน เห็นกันทุกวันคืนฝันดีกว่าตื่นสดชื่นสุขใจ อยากจะฝัน เห็นกันทุกวันคืนฝันดีกว่าตื่น สดชื่นสุขใจ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือทีมนักแสดงนะครับจากอ่าสุนทราภรณ์
ขอพบในฝันสุนทราภรณ์ The Musical ครับ
โอ้โห
อ่า
ค่ะ
มีน้องเน
แล้ว มา
ส
ค่ะเนสค่ะ
มาริวและ
ครับ
เบนซ์ครับ
เบนซ์อ่า
มาริวกับเบนหน้าคล้ายกันมาก
เหมือน แล้วเหมือนคุณซันนี่ด้วย
ที่ อ่
เอ
ซันนี่คุณ
า
อ
โฟ
ซันนี่คุณโฟที่ที่เขาทำคาง
ครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ส่วนอ่า
ครับ
ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้
ไม่ใช่
เอ๊ะซันนี่
ซันนี่ไง
เออ
ถ้าคุณพ่วงต้องมาแล้วล่ะ
เออ
เออ
อ่ะเข้าเรื่องกันหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเราน้อยมาก
น้องๆเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย
ใช
แต่ว่าต้อ่ งมาร้องเพลงแนวสุนทราภรณ์ซึ่งมันเป็นแนวเฉพาะ
ครับ
มันยากมากเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าก็สำหรับตัวเนสเองนะคะก็ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าอย่างอย่างที่บอกคือเพลงสุนทราภรณ์เป็นเพลงที่อมตะแล้วก็มีครูเพลงที่มากประสบการณ์มาก
ค่ะ
ครับ
อยู่แล้วค่ะเราก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่แบบถือโอกาสว่าได้ถ่ายทอดบทเพลงรุ่นเก่าเนี่ยให้คนรุ่นใหม่ได้ฟังกันด้วย
ค่ะ อื
ครับ
ครับ
มค่ะ
มาริวกับเบน
แล้วก็สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมดีใจมากนะครับที่ได้มาถ่ายทอดบทเพลงของสุนทราภรณ์ผมคิดว่าเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยเหมือนเป็นสมบัติของแผ่นดินเลยนะครับ
อืม
คือมันมันเป็นเพลงที่อมตะแล้วก็
อืม ค่ะ
คือไม่ว่าใครจะร้องก็ตามนะครับจิตวิญญาณของสุนทราภรณ์จะอยู่กับคนคนนั้นทุกครั้งที่ร้องครับ
อืม
เบสเหรอครับ
โอ้ลึกซึ้งนะ
โอ้ของเบนนี่คือชอบชอบมากคือทีแรกเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้ฟังสุนทราภรณ์ใช่ไหมครับแต่พอเราได้มีโอกาสมาฟังได้มาร้องเนี่ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยเพลงสุนทราภรณ์มีเสน่ห์มากมี
อืม
ค่ะ
ความคลาสสิกมากในแบบเวลาเราฟังเราจะนึกถึงแบบตอนเด็กๆสมัยที่คุณแม่หรือคุณพ่อเราเปิดอย่างนี้ครับ
เปิดแล้วก็จะ
อืม
จะได้ยินจะคิดถึงมากๆเลย
ได้ยิน
กลายเป็นตอนนี้เราต้องมาร้องเองถ่ายทอดเอง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เออ ความพิเศษของการ อ่า The Musical ครั้งนี้ฮะมันจะพิเศษขนาดไหนพิเศษยังไงเออ
โหปีนี้คือคือพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเราหายไปสอง
ครับ
สองปี
ปี
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างจะมารวมกันในปีนี้เลยครับคือความอลังการไม่ว่าจะเป็นฉากนะครับเป็นแสงสีเสียงแบบเทคนิคอลังการมากอยู่แล้วนะครับผม
เออเออเออ
ใช่
ค่ะ
และที่สำคัญคือปีนี้ได้พี่นัททิวได้พิมพ์
อ่า
อืม
มาเล่นด้วยนะครับเป็นตัวนำ
โอเค
โอ้โหเยอะ
เลยนะครับแล้วก็มีเบนซ์คู่กับเมทัลครับ
โอ้ ครับ
แล้วก็
แล้วก็
เนสคู่กับมาริวค่ะ
ใช่แล้วครับ
อื
ค่ะก็
ม
พิเศษของปีนี้ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้วก็เพลงค่ะปีนี้มีทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบสี่ เพลงเลยบทเพลงของสุ
โอ้โห
ใช่
นทราภรณ์
โอ้เยอะมากแน่น
แสดงกันสองวันเต็มๆ
เต็ม เต็มอิ่มไม่ถึงไม่ถึงเอาเอา
ยังไงเอาไม่ถึง
เอาฟังจนกลับเอา
วันนั้นว่าค่ะ
อ๋อ
ไปฝันเลยอ่ะอ่า
วันนั้น
โอเค
อ่าใช่ค่ะ
อ่าอ่า ครับ
อ่า
แล้วแล้วเนื้อเรื่องปีนี้พิเศษมากเพราะเขาเป็นผีค่ะ
อ่
อืม
ใคร
าคุณเป็นสิ่งลี้ลับ
คนไหนเป็นผีบ้างคะ
อ่า
ดูหน้าก็น่าจะรู้ค่ะว่าใครเป็นผี
มีดู เดี๋ยวสินั่นเพื่อนนั่นเพื่อนนั่นเพื่อน้เอง
โอ
ชอบเล่นเพื่อนนะเราเนี่ย
เป็นเพื่อนนะเออเออ
ล้อเล่นเป็นเป็นเป็นวิญญาณ
เออเออ
เป็นวิญญาณ
เป็นยังไงบ้าง
คือเรื่องราวนะครับจะเป็นเรื่องราวของวิญญาณหนุ่มคน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งที่คอยวนเวียนอยู่กับเอ่อผู้หญิงคนที่เขารัก
อ่า
อื ม
แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่มันยากที่จะครองรักกันได้นะครับก็ต้องไปติดตามกันว่าคู่นี้เขาจะได้ครองรักกันหรือเปล่ามันก็จะเกี่ยว
เออ
อืม
พันไปกับคู่อื่นๆด้วย
อ่
อืมใช่
อ่
า
อืมก็ต้องรอติดตามชมกันเน
า
อ่าอ่าแล้ว
อะ
ใช่
ครับ
ของมาเร็วเป็นยังไงบ้างคะ
ของผมก็เป็นคู่ป่วนๆฮาๆนะครับ
อ่า
อ่า
ผมก็แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคู่เชื่อมเนาะให้กับคู่อื่นๆด้วยเนาะเอาจริงๆแล้วโดย
ใช่
เออ
เฉพาะตัวเนสครับเพราะว่าเนสนี่เขาเป็นเด็กแสบนะ
ค่ะ อ่า
อ๋อจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าด
ก็จะคอยใช่ใช่
ค่ะจ้า
เอาแล้วถึง
ครับ
ค่ะ
คราวนี้โดนบ้างแล้วยังไง
อืมเอาสิเอาสิ
เออ
ค่ะก็ คู่คู่นี้เขาจะเป็นคู่ที่โรแมนติกแล้วก็ดราม่าแต่คู่เราจะมีแต่ความสนุก
เออ น่ารัก
ความสนุก
ค่ะน่า
อืม
ใช่ครับ
รักแล้วก็จะจะเป็นคู่รักที่เหมือนคู่กัดเป็น
สดใส
อ่
เหมือนเพื่อนกัน
ค่ะ
า
ก็
ด้วยค่ะก็จะเป็นสีสันให้กับละครเวทีเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ครับ ได้คือได้อยู่ใกล้ๆผีแล้วรู้สึกว่าเขา
หลอนไหมฮะหลอนใช่ไหมครับ
เดี๋ยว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 ตอนนี้เขาเป็นมนุษย์
เออ
เพราะบนเวทีเขาจะสวมบทบาท
เออ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
อ่า
ค่ะค่ะโอเค
เลยครับ
เฮ้ยแต่ถามหน่อยว่าอ่าละครละคร The Musical นี้จะไปฉายตอนไหนทำตอนไหนเหรอ
แสดงเมื่อไหร่
แสดงเมื่อไหร่ใช่
ค่ะรอบแรกวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ
โอเค
ครับ
ก็เล่นทั้งหมด
สิบเจ็ดมิถุนา
สิบรอบ
สิบรอบ
สิบ
ครับผม
ครับ
รอบ
เล่นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะวันละหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
รอบนะคะจนถึงวันที่
ใช่
ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ
อ่าถ้าจะซื้อบัตรสามารถซื้อได้แล้วหรือยัง
ครับ
อุ้ยซื้อ
ยังไง
โอ้ยซื้อได้แล้วครับตอน
ได้เลยค่ะ
โอ้ยโอ้โห
นี้นะฮะ
นะ
บัตรตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว
ถูกต้องครับผม
ว้าย
ต้อง
ต้อง
ถ้า
ไปที่ไหนยังไง
รีบ
ใช่ค่ะก็ซื้อได้ที่
คะ
Thai Ticket Major ทุกสาขานะคะเราเล่นที่
ใช่ครับ
M Theater นะคะโรงละคร
ครับ
M Theater ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
อืมอ่าอ่าอ่าค่ะวันนี้เวลาน้อยจริงๆแล้วเห็นว่าจะมีอีกหนึ่งเพลงมาฝากคุณผู้ชมที่ชม
อ่า ครับ
Apop ทางบ้านด้วย
ไม่พลาดแน่นอน
ใช่ค่ะ
อ่ากับเพลงดาว
ใช่
เป็นเพลง finale
ล้อมเดือนอ่าใช่ไหมเพลง
ใช่ครับ
finale ดาวล้อมเดือนนะ
ครับผม
ค่ะ
คะโอเควันนี้ต้องขอบคุณทีมนักแสดงมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่
ับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ พบในฝันสุนทราภรณ์
ะ
The Musical วันนี้ลากันไปด้วยเพลง
ดาวล้อมเดือน
ดาวล้อมเดือน
อ่าค่ะกลับมาพบกับแอปเปิลบันเทิงสามสิบสี่ของเราได้ใหม่นะคะ
เย้
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิมวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆแยมกับพี่ใบเตยค่ะ บูเอ็กต้าลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยู่เต้นด้วยกันก็ได้นะคะ
อ่า
อ่าโบกมือตามได้นะคะ ทางบ้านโบกมือตามได้นะคะ
ว่า
ทางบ้านนั่งอยู่ที่บ้านก็โบกมือหน้าทีวีใช่ไหมฮะ
อ่ะฮะ ทางบ้านนะคะใครร้องได้ร้องนะฮะจะได้ยินไหมเนี่ย โอ้ดวงดาวดูแสงนั้นพราวพราวเด่นลอยคว้ากลางฟ้าฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้คมให้แสงเดือนเลือนไกลเจ้าทำไมคมดวงเดือนยิ่งทนงหรือถือว่าทรง ศักดิ์ ข้าไม่รักดาวกว่ารักเดือนดาวระยิบพริบตาเหมือนดังจะเย้ยว่าดวงเดือนไม่งามเหมือนหมู่ดาว เมื่อไรหนอจันทร์จะงามข้าคอยเพราะความโศกเศร้า เฝ้าครวญถึงคราวคราเมื่อสองเรารักเฝ้าพนอต่อกันชื่นหาไทยจะเปรียบรักใคร ชื่นสุดจะฟื้นยามค่ำคืนนั้น จันทร์เชิดชายไกลสวรรค์โอ้คืนนั้นยังจำมั่นว่าแจ่มจันทร์เป็นพยาน จันทร์เชิดชายไกลสวรรค์โลกคืนนั้นยังจำมั่นว่าแจ่มจันทร์เป็นพยาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ จบตรงนี้
เอ้า เมื่อกี้จะทำอะไร
มาจากไหนอ่ะ
ไม่เจ๋งวางแผน
ครับ เจอตัวจริง
รวมได้เลยค่ะ รวมจะรวม
ก่อนจองเต็มทุกรอบ
จะเต็มแล้วครับเต็มแล้วเนี่ยจอง
มัน กี่จำนวนรอบเหรอ
จริงๆก็มีอยู่สิบรอบแต่นี่ก็จองไปมันแปดรอบ
แต่ละคนใช่ไหมคนละแปดรอบ
ครบไหมเก็บครบไหม
ขอเฟรมเหยียบมาทางนี้หน่อย
อ่าไปซ้ายทุกคนก้าวซ้าย
อ่า อ่ะพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว
ก้าว
ครับ
อ่า
ก้าวโอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะหนึ่งสอง
กล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสาม อีกทีค่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ครับไว้เจอกันนะครับ
ขอบคุณ
นะครับไว้เจอกัน
มา